ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้นั้นเราทั้งหลายก็คงเห็นโทษของสังขารธรรมประกอบด้วยอุปาทานขันธ์ห้ากันบ้างแล้วใช่ไหมคะ จากการที่ได้ร่วมกันศึกษากันมา นานพอสมควร ในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น อันเกิดจากอวิชชาที่ปกปิดความจริง ไม่ให้เรารู้เลยว่านั้นคือรูปขันธ์ นั้นคือเวทนาขันธ์ นั้นคือสัญญาขันธ์ นั้นคือสังขารขันธ์ นั้นคือวิญญาณขันธ์ ซึ่งขันธ์ทั้งห้าอย่างนี้ มีอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภายใน ภายนอก หยาบ ละเอียด ทราม ประณีต ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ก็เป็นอย่างนี้ มีความแปรปรวน เกิดด้วยเหตุปัจจัย และนั้นหมายถึงว่าย่อมมีความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และก็เป็นอนัตตา ผู้ที่ได้สดับพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดานั้นละค่ะ จึงจะมีโอกาสถ่ายถอน โดยการศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้น และเข้าถึงข้อปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรง ด้วยการเจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิได้อย่างบริบูรณ์ จึงจะเป็นเครื่องกำจัดอหังการ มมังการ และมานานุสัยทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงค่ะ เราทั้งหลายนั้นจึงได้มาร่วมกันศึกษาในพระสูตรนะคะ ในขณะนี้ก็คือในมหาปุณณมสูตร ซึ่งเป็นเรื่องที่พระบรมศาสดาตรัสเอาไว้ในข้อ แปดสิบเก้า ว่าในเรื่องของความไม่มีอหังการมมังการและมานานุสัย ได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุนั้นได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลรู้อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร จึงจะไม่มีอหังการมมังการและมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณนี้ และในสรรพนิมิตภายนอก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน เป็นภายใน หรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ก็ตามภิกษุนั้นพิจารณาเห็นรูปทั้งหมดนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราแม้ในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็โดยนัยยะเดียวกันนะคะในการพิจารณาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั้นก็ด้วยทุกขานุปัสสนาส่วนเราไม่เป็นนั่นก็ต้องเป็นการเจริญวิปัสสนาโดยอนิจจานุปัสสนา และนั่นไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรานั้นก็ด้วยการเจริญอนัตตานุปัสสนาค่ะในการเจริญวิปัสสนาทั้งหลายนั้นจะต้องมีการศึกษาอย่างเข้าใจต่อเนื่องมาก่อนนะคะในเรื่องทั้งรูปธรรมและนามธรรมซึ่งพระองค์นั้นได้ตรัสให้ฟังอย่างละเอียดแล้วในตอนเบื้องต้นว่ารูปธรรมนั้นคืออะไรบ้างซึ่งหากจะทบทวนก็พอจะกล่าวโดยย่อให้ฟังตามที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ในพระสูตรนี้ในข้อมูลที่ว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้รูปขันธ์ปรากฏอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เวทนาขันธ์ปรากฏอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้สัญญาขันธ์ปรากฏอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้สังขารขันธ์ปรากฏอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้วิญญาณขันธ์ปรากฏในการทบทวนตรงนี้นั้นนะคะก็เพื่อที่จะให้เรานั้นระลึกได้และน้อมนำมาพิจารณาเมื่อระลึกถึงรูปว่าอะไรบ้างที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รูปนั้นปรากฏพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าภิกษุมหาภูตสี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้รูปขันธ์ปรากฏส่วนปัจจัยอย่างละเอียดที่ได้กล่าวให้ฟังไปแล้วนะคะที่มีอยู่ห้าประการนั้นก็ควรจะนำมาทบทวนและพิจารณาน้อมระลึกถึงตามนัยยะของปฏิจจสมุปบาทนะคะและถ้าถามว่าเวทนาขันธ์ปรากฏด้วยเหตุอะไรตอบได้แล้วใช่ไหมคะคือผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เวทนาขันธ์ปรากฏ และอะไรเป็นปัจจัยให้สัญญาขันธ์ปรากฏก็ตอบได้แล้วอีกเช่นกันใช่ไหมคะว่าผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัญญาขันธ์ปรากฏ แล้วสังขารขันธ์ล่ะคะอันประกอบด้วยเจตสิกห้าสิบเว้นเวทนาสัญญาออกไปนะคะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สังขารขันธ์เหล่านั้นปรากฏ ก็ตอบได้ว่าผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้สังขารขันธ์เหล่านั้นปรากฏ ส่วนวิญญาณขันธ์ล่ะคะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิญญาณขันธ์ปรากฏ ก็ตอบได้ใช่ไหมคะ คือนามรูปเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิญญาณขันธ์นั้นปรากฏ ซึ่งโดยนัยยะที่เป็นปัจจัยร่วมกันนะคะ ก็คืออวิชชา ตัณหา และกรรมนั่นเองนะคะ ในรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์นั้นมีสามเหตุเป็นเหตุร่วม ส่วนโดยนัยยะของเหตุที่จำแนกในรูปขันธ์ก็มีมหาภูตรูป ในเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็มีผัสสะเป็นเหตุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คือผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นทางกาย รวมทั้งทางใจด้วย ส่วนวิญญาณนั้นนะคะ ก็มีนามรูป ด้วยเหตุที่ว่าวิญญาณนั้นเกิดที่รูปในกามภูมิในทวารทั้งหกใช่ไหมคะ อันประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย และหทัยวัตถุ ซึ่งเป็นที่เกิดของวิญญาณมากที่สุด ส่วนตัววิญญาณนั้นก็ต้องอาศัยเจตสิกที่ประกอบกับวิญญาณนั้น ซึ่งมีการเกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน นั่นคือโดยสหชาตปัจจัย ค่ะ เราทั้งหลายนั้นเมื่อได้ศึกษามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดว่ากองแห่งขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นสิ่งที่มีความแปรปรวน เนื่องจากเกิดด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป เมื่อกล่าวดังนี้ กองแห่งรูปขันธ์เวทนาขันธ์ไปจนถึงขันธ์ทั้งห้านั้น ย่อมมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่หากไม่ได้พิจารณาบ่อยๆเนืองๆแล้ว ย่อมเป็นปัจจัยแก่ความเห็นผิดรู้ผิด และความเข้าไปยึดผิด จึงเป็นที่ตั้งของสักกายทิฏฐิยี่สิบ ซึ่งนั้นก็คือเป็นพื้นฐานของทิฏฐิอื่นๆทั้งหมดค่ะ และพระองค์ก็ได้ตรัสว่าผู้ที่ไม่ได้สดับในที่นี้ก็คือปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีรูป พิจารณาเห็นรูปในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในรูป แม้ในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็โดยนัยยะเดียวกันนะคะ ด้วยเหตุนี้หากจะถามว่าเหตุที่ทำให้สักกายทิฏฐิไม่มีล่ะ พระองค์ก็ได้ตรัสตอบนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เห็นความที่พระองค์ตรัสเป็นลำดับไปนั่นเอง พระองค์ก็ตรัสว่าภิกษุอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำในธรรมะของพระอริยะ ได้เห็นสัตบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตา ไม่พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีรูป ไม่พิจารณาเห็นรูปในอัตตา หรือไม่พิจารณาเห็นอัตตาในรูปนะคะ ในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เช่นกัน ผู้ได้สดับพระธรรมคำสอน ก็ต้องรู้ว่าทุกขอริยสัจอันประกอบด้วยอุปทานขันธ์ทั้งห้านั้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และต้องแยกรูปธรรมและนามธรรม พร้อมทั้งปัจจัยให้ละเอียดออกไป คนเห็นชัดเจนว่า รูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา และเห็นโทษของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น จึงจะสามารถสลัดออกจากอุปาทานขันธ์เหล่านั้นได้ ทุกขอริยสัจอันประกอบด้วยอุปาทานขันธ์ห้านั้น พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าให้ทำปริญญาสามใช่ไหมคะ อันประกอบด้วยญาตปริญญา ปัญญาเข้าไปกำหนดรู้ในสิ่งอันรู้แล้ว ในที่นี้ก็คือรูปธรรมและนามธรรม กำหนดรู้ขั้นรู้จัก กำหนดรู้ตามสภาวะลักษณะ ซึ่งมีวิเศษลักษณะต่างๆ รูปธรรมแต่ละอย่างนั้น ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ นี้แค่พิจารณาในเรื่องของรูปนะคะ แล้วในเวทนาล่ะ ก็ต้องรู้ลักษณะของเวทนาว่าเป็นตัวที่เสวยอารมณ์ สัญญาก็ต้องรู้ว่ามีลักษณะของความจำหมายในสิ่งที่เป็นอารมณ์เหล่านั้นเป็นต้น นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าจะกล่าวในถึงญาณ สิบหก ญาณนั้น ก็ต้องบอกได้เลยว่าในญาตปริญญานั้นต้องพิจารณาพร้อมด้วยปัจจัย ก็คือปัจจยปริคหญาณในธรรมะทั้งห้าหมวดอันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น จะต้องพิจารณาลงไปให้ชัดเจนว่ามีปัจจัยอะไรเป็นเหตุให้เกิด รูปเวทนาไปจนถึงวิญญาณเหล่านั้นค่ะ นี้คือญาตปริญญา ส่วนติรณปริญญานั้นเป็นการกำหนดรู้ด้วยการพิจารณา ในการกำหนดรู้สามัญลักษณะคือทำความรู้จักสิ่งนั้นพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งต้องพิจารณาทั้งสามอาการเหล่านี้นะคะในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารและวิญญาณนะคะอย่างลงสู่ไตรลักษณ์นั้นก็คือปัญญานั้นชัดเจนในเรื่องของไตรลักษณ์ถ้าจะถามว่าแล้วกล่าวถึงญาณสิบหกนั้นอยู่ในช่วงไหนก็คือสมัสนาญาณ อุทยพยญาณอย่างอ่อนรวมไปถึงอุทยพยญาณอย่างแก่ด้วยนะคะ ส่วนในลำดับสุดท้ายนะคะคือปหานาปริญญากำหนดรู้ด้วยการละกำหนดรู้ถึงขั้นละได้กำหนดรู้โดยตัดทางมิให้ฉันทราคะเกิดมีในสิ่งนั้นก็คือในขันธ์ทั้งห้าคือรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วละนิจจสัญญาละทุกขสัญญาและละอัตตสัญญาในปริญญาสามนี้เป็นโลกิยะมีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์เป็นกิจในอริยสัจข้อที่หนึ่งคือทุกขอริยสัจในทางปฏิบัตินั้นจัดเข้าสู่วิสุทธิข้อที่สามถึงหกคือทิฏฐิวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งญาณที่เห็นในรูปนามปรมัตถ์ ส่วนลำดับถัดมาก็คือกังขาวิตรณวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งญาณที่เห็นอันก้าวล่วงความสงสัยในกรรมและผลของกรรม ในข้อถัดไปคือมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งญาณที่เห็นในหนทางและไม่ใช่หนทาง ข้อสุดท้ายคือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นความบริสุทธิ์แห่งญาณที่เห็นในทางที่จะดำเนินไปเพื่อก้าวไปสู่ญาณทัศนวิสุทธิซึ่งนั้นก็หมายถึงว่า มรรคญาณผลญาณและปัจจเวกขณญาณจะเกิดขึ้นในที่นี้ต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะไม่รวมโคตรภูญาณในญาณสิบหกค่ะ นี้ก็อัญเชิญมาจากปริญญาสามโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์นะคะส่วนในเรื่องสมุทยะอริยสัจนั้นกิจก็คือปหานากิจใช่ไหมคะก็คือการละ ซึ่งตามหลักแล้วก็มีภาษาบาลีว่าทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพังสมุทัยควรละคือกำจัดทำให้หมดสิ้นไปได้แก่การแก้ไขกำจัดต้นตอของปัญหา ซึ่งเมื่อทำความเข้าใจในเรื่องของปริญญาแล้วจะเป็นปัจจัยในการละในข้อนี้ไปตามลำดับนั่นเองส่วนข้อสามสัจฉิกิริยาการทำให้แจ้งเป็นกิจในนิโรธตามหลักว่าทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพังนิโรธควรทำให้แจ้งคือเข้าถึงหรือบรรลุได้แก่การเข้าถึงภาวะที่ปราศจากปัญหาบรรลุจุดหมายที่ต้องการส่วนในข้อสี่คือภาวนาการเจริญเป็นกิจในมรรคตามหลักว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปังมรรคควรเจริญคือควรฝึกอบรมลงมือปฏิบัติกระทำตามวิธีการที่จะนำไปสู่จุดหมายได้แก่การลงมือแก้ไขปัญหาในการแสดงอริยสัจ ในการปฏิบัติธรรมตามหลักของอริยสัจจะต้องให้อริยสัจแต่ละข้อสัมพันธ์ตรงกันกับกิจแต่ละอย่างจึงจะเป็นการแสดงและเป็นการปฏิบัติโดยตรงทั้งนี้เป็นดังนี้นะคะในข้อหนึ่งทุกข์เป็นขั้นแถลงปัญหาที่จะต้องทำความเข้าใจและรู้ขอบเขตนั้นก็คือปริญญาดังที่กล่าวไปแล้วสองสมุทัยเป็นขั้นวิเคราะห์วินิจฉัยมูลเหตุของปัญหาซึ่งจะต้องแก้ไขกำจัดให้หมดสิ้นไปเป็นปหานะสามนิโรธเป็นขั้นชี้บอกภาวะปราศจากปัญหาอันเป็นจุดหมายที่ต้องการ ให้เห็นว่าการแก้ปัญหาเป็นไปได้และจุดหมายนั้นควรเข้าถึงซึ่งจะต้องทำให้สำเร็จนั้นก็คือสัจฉิกิริยาส่วนข้อสุดท้ายคือมรรคเป็นขั้นกำหนดวิธีการขั้นตอนรายละเอียดจะต้องปฏิบัติในการลงมือแก้ปัญหาอันเป็นภาวนาเมื่อภาวนาถึงที่สุดแล้วนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยในการละอหังการมะมังการละมานานุสัยได้โดยสิ้นเชิงนะคะตามหลักของการกระทำกิจในอริยสัจสี่ให้บริบูรณ์นั่นเองค่ะในข้อเก้าสิบลำดับนั้นภิกษุรูปหนึ่งได้เกิดความคิดคำหนึ่งอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายได้ยินว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาเพราะเหตุนั้นกรรมที่ถูกอนัตตากระทำจะถูกต้องอัตตาได้อย่างไร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความคิดคำหนึ่งของภิกษุรูปนั้นด้วยพระทัยแล้วได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเป็นไปได้ที่โมฆะบุรุษบางคนในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่รู้แจ้งตกอยู่ในอำนาจของอวิชชามีใจถูกตัณหาครอบงำจึงเข้าใจคำสั่งสอนของพระศาสดาอย่างสะเพร่าด้วยความคิดคำหนึ่งว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายได้ยินว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาเพราะเหตุนั้นกรรมที่ถูกอนัตตากระทำจะถูกต้องอัตตาได้อย่างไรภิกษุทั้งหลายเราจะย้อนถามเราได้แนะนำเธอทั้งหลายในธรรมะเหล่านั้นเหล่านั้นไว้แล้วภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกษุเหล่านั้นทูลตอบว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือเวทนาข้อความละสัญญาข้อความละสังขารข้อความละวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ภิกษุพึงพิจารณาเห็นรูปทั้งหมดนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็โดยนัยยะเดียวกันนะคะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวก ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่น เพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค และเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเวยากรณภาษิตนี้อยู่ ภิกษุประมาณหกสิบรูป ได้มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น ดังนี้แล มหาปุณณมสูตรที่เก้าจบด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ